คุณกล้าพอหรือเปล่า ที่จะขึ้นลิฟต์ตอนเที่ยงคืน เมื่อประตูปิดลง และผู้โดยสารที่ไม่ควรมีอยู่จริงก้าวเข้ามา คุณจะยังได้กลับมาที่โลกเดิม หรือหายไปในอีกมิติหนึ่งตลอดกาล อีกหนึ่งตำนานที่อาจเกี่ยวพันกับการสร้างเพื่อขาย ทั้งโครงเรื่อง และต่อมากลายเป็นหนังสยองขวัญอินดี้ก็คือ The Elevator Game ซึ่งทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นต่างก็อ้างว่าเป็นผู้ริเริ่ม แนวคิดของตำนานนี้อิงอยู่ที่ผู้เข้าร่วมที่จะต้องเริ่มเล่นตอนเที่ยงคืนเสมอ กฎข้อแรกคือต้องปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด จากนั้นกลุ่มผู้เล่นจะก้าวเข้าไปในลิฟต์ธรรมดา แล้วยืนรออยู่เฉยๆ โดยไม่แตะปุ่มชั้นใด ๆ เลย สิ่งที่พวกเขารอคอยก็คือการมาถึงของผู้โดยสารลึกลับที่จะขึ้นลิฟต์มาด้วย ตำนานเล่าว่าผู้โดยสารนี้อาจปรากฏในหลายรูปแบบ บางเวอร์ชั่นบอกว่าเป็นหญิงชราน่าเกลียดน่ากลัว บางเวอร์ชั่นบอกว่าเป็นเพียงคนหน้าตาธรรมดาที่ดูไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่ทันทีที่ผู้โดยสารคนนั้นก้าวเข้ามาในลิฟต์ ลิฟต์ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวเองโดยไม่ต้องกดปุ่มใด ๆ เลย และจะพาผู้เล่นไปยังอีกมิติหนึ่ง ว่ากันว่ามิติที่ไปถึงนั้นอาจเป็นทั้งสิ่งดีหรือสิ่งเลวร้ายสุดขีด ขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นของเรื่องเล่าที่ถูกเล่าต่อๆกันมา บางคนอธิบายว่าเป็นมิติที่คล้ายกับโลกจริง แต่เงียบวังเวงและว่างเปล่า ส่วนบางคนบอกว่าเป็นนรกที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย เรื่องเล่านี้ขยายความต่อไปในแนวแฟนตาซี หรือน่าขนลุกสุดขีดขึ้นอยู่กับผู้เล่า แต่ผลลัพธ์ที่เหมือนกันก็คือ ผู้เล่นที่ขึ้นลิฟต์ไปแล้ว อาจไม่มีวันได้กลับมาเหมือนเดิมอีกเลย
เรื่องเล่าวันนี้จบแล้ว อยากได้เรื่องไหนต่อไป คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ